โอเคก็ต้องกราบสวัสดีกับชาวอสูรทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้คุณผู้ชมก็อยู่กับช่อง BlackWolf Rider นะจ๊ะ
We ain't fighting, bruh, so niggas piping up.
เอาละคุณผู้ชมวันนี้ผมอ่านไม่ได้ถ่ายคลิปตอนเริ่มต้นนะพอดีผมพาแฟนมาพรเจริญนะมาเป็นรอบที่สองแล้วนะไม่รู้ว่ามาทำไมนะแต่ที่รู้ๆก็คือ อะไรคุณจะพูดอะไรของกูเนี่ย <laughs> งงอีกแล้วเว้ยเจ้าของอีหยังบานนี่ ขอโทษที่พูดไม่รู้จักภาษาคนด้วยนะครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราจะหาปั๊มเติมน้ำมันก่อนถ้าจำไม่ผิดผมจำได้ว่าแถวนี้มีปั๊มน้ำมันอยู่นะ ผมจะพาแฟนไปเยี่ยมลุงนะครับนะ ลุงแกมานอนพักที่ โรงพยาบาลพรเจริญนะเดี๋ยวผมต้องหาปั๊มนั่นไงเจอแล้วปั๊มแล้ว อุ้ยปั๊มอยู่ทางนู้น แวว ชิดซ้ายแป๊บ ชิดซ้ายแป๊บชิดซ้ายแป๊บ เดี๋ยวเข้าปตท. วับวับรถมาเยอะเว้ย เดี๋ยวเข้าปตท.ก่อนคุณผู้ชมปตท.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  95อยู่นั่นเนาะ เอ้ยจึ๊กกึก แววแววแวว โอ้ เติมน้ำมันกันก่อนคุณผู้ชม จกเอาเงินมานะ9501ครับ ครับ ยัง เต็มถังเป๊ะเลยเว้ย ได้4โอ้ได้หน่อยกว่ายวนอีกตัวนี้ ได้หน่อยกว่าปั๊มมันอีกแต่ก่อนสิได้ 4.4.4.4.4.4 ลิตร อันนี้ได้ 4.3.4 ลิตร ขาดไป จุดลิตรขาดไป1จุดลิตร ขาดไปหลัก1ลิตร อ๋อเก็บบัตรมันนะ จบลืมปิดกระเป๋าละ ปั๊มเติมลมมาสิวะ เด้ คุณวะ จับนกดีๆ โอ้ยางแบนดีเว้ย เหนือเว้ย
2,000 years later.
โอเคครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราเติมน้ำมันแล้วก็เติมลมเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราเติมน้ำมันเติมอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะออกเดินทางกันไปโรงพยาบาลกันเลยคุณผู้ชม ถ้าแบตหมดตอนไหนก็ถ้าแบบภาพมันดับตรงตอนไหนก็แบตแสดงว่าแบตหมด <laughs> แบตหมดนะจ๊ะ โอ้แต่เราไม่ได้มาพรเจริญนานแล้ว แล้วก่อนที่ผมพาแฟนมาคลิปที่ผมตัดต่อเพิ่งลงเนี่ยก็ น่าจะประมาณ 2-3 อาทิตย์ได้ละมั้งที่ผมไม่ได้มาพรเจริญเนี่ย ค่อนข้างที่จะรถติดเลยดูข้างหน้าเดี๋ยวคุณผู้ชม แม่งเพียบเลย <laughs> เดี๋ยวเราต้องเดินทางไป โรงพยาบาลพรเจริญนะไม่รู้มันตรงไหนเหมือนกันนะแต่ว่าผมจะไปตามถนนใหญ่นี่แหละ ผมก็ไม่เคยไปโรงพยาบาลพรเจริญเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันร้อนมากเลยคุณผู้ชมตอนนี้ผมร้อนจนเหงื่อออกดากแล้ว โอ้ลมแรงจัง โอ้แซ่บ800หันไม่ทันอีกแล้วไอ้สัส มันเส้นไหน เส้นไหนกันนะเส้นไหนกันนะ เส้นตรงเนี่ยใช่ไหม กูนี่ตรงเจ็ดเลย ไปแล้วนะ ไม่เคยไปแล้วนะ โอ้สาวๆก็เยอะด้วยเว้ย แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยคึกคืนสงสัยคงไม่มีนักเรียนนะ มีแต่รุ่นใหญ่เขานะ โรงพยาบาลอยู่ไหนนะโรงพยาบาลอยู่ไหน
Okay.
หาโรงพยาบาลเจอไหมเนาะกูเนาะ ไป เดี๋ยวจะพาเมียมันแวะเข้าไปตลาดด้วย พาไปซื้อของสักหน่อย เฮ้ย ถอยด่างมา หลังมาจุกลังเลวะของขนมเมียเนี่ย โรงพยาบาลอยู่ไหนเนาะ โรงพยาบาลอยู่ไหนเนาะ สบายแล้วคุณผู้ชมผมหาโรงพยาบาลไม่เจอ โรงพยาบาลมันอยู่ไหนวะ อุ้ยสาวหน้าขาวโบ๊ะเลย หันไม่ทันอีกละ โรงพยาบาลโอ้ยใช่ข้างหน้านี้ไหมวะ ใช่ไหม อ๋อนี่มันโรงเรียนโอ้ยเอ้ย สาวๆเพียบเลยคุณผู้ชม โรงเรียนพรเจริญนะ แต่โรงพยาบาลอยู่ไหนวะ โรงพยาบาลมันอยู่ไหนนะ อาคาร5โอ้ ทำไมสมัยผมไม่มีสาวๆแบบนี้บ้างวะมีแต่พวกกระโปงกระโหลกกะลาทั้งนั้นเลย <laughs> สมัยเรียนมีแต่ขาแมงป่องนะคุณผู้ชมโอ้สมัยนี้มันมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย <laughs> เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก <laughs> ชีวิตมันเศร้า โรงพยาบาลอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงโรงพยาบาล เจอแล้ว โรงพยาบาล โรงพยาบาลพรเจริญ ในสุดแล้วก็เจอแล้วคุณผู้ชมนึกว่าจะไม่เจออะไรชาตินี้ เข้าทางไหน โอ้โอ้โอ้ มันจอดตรงไหนได้บ้างเนี่ยโอ้โอ้ จอดตรงไหนได้บ้างวะ ไม่ตรงลบๆนี่หรอมั้ง ตรงไหนนอตรงไหนนอตรงไหนนอตรงนี้ละกันล่มๆดี แล้วคุณผู้ชมคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะผมแค่พาแฟนมา เยี่ยมญาติเฉยๆนะครับนะถ้า มีอะไรก็อาจจะถ่ายคลิปเพิ่มนะ ถ้ามีแบตเตอรี่นะโอเคคุณผู้ชม โอ้ยังไม่ได้ล้างเลยไปแล้วจ้า